A cup up for all my day ones. Two middle fingers.
ดีคอนแทคหลังจากที่เผยแพร่ออกไปหลายท่านทานแล้วเห็นผลดวงตาดีขึ้น และก็ได้รับการบอกต่อเป็นจำนวนมากครับ วันนี้ดีคอนแทคมีการปรับโฉมใหม่ จากรูปแบบแคปซูลมาเป็นรูปแบบเม็ดแบบนี้นะครับ และมีการเพิ่มพลังงานฟาร์อินฟราเรดเข้าไป เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด และเพิ่มปริมาณออกซิเจนในเลือดให้มากขึ้น รวมทั้งมีการเพิ่มการดูดซึมและเหนี่ยวนำสารอาหารที่ดีเข้าสู่กระบวนการของร่างกาย และช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอให้ดียิ่งขึ้นด้วยครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.